ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาอยู่กับพี่เซฟนะครับคือในวันนี้นะครับที่พี่เซฟเนี่ยอยากจะมาขอแจ้งเตือนภัยกันนะครับก็คือใน Facebook นะครับช่วงนี้พี่เซฟเห็นเยอะมากๆเลยนะครับก็คือไอ้ ad โฆษณาที่เด้งขึ้นมานะครับเด้งประมาณว่าชวนลงทุนนะครับ คือเราต้องบอกอย่างนี้ว่า ความน่ากลัวของการลงทุนหรือความน่ากลัวของ คนทั่วไปเนี่ยนั่นก็คือการถูกหลอกครับ ถ้าหลอกแล้วเราได้กำไร มันก็ยังดีไป นะครับเหมือนข่าวที่เราได้ยินกันแบบหนาหูเลยใน โซเชียลในตอนนี้หรือว่าก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาที่มีดาราหลายคนเลยเป็นเหยื่อที่ถูกหลอกแล้วก็ ไปหลอกคนอื่นต่อโดยที่เราหวังอยากจะได้ผลกำไรที่มากขึ้นนั่นแหละนะครับหรือที่เรียกว่าแชร์ลูกโซ่นะครับแต่ครั้งนี้นะครับพี่เซฟก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเริ่มใกล้ตัวคนละนะครับ สังเกตจากเพื่อนรอบข้างแล้วก็หลายๆคนที่รู้จักกับพี่เซฟเริ่มทักเข้ามาถามนะครับว่า ตัวนี้น่าลงทุนไหมตัวนี้มันคืออะไรนะครับพี่เซฟก็เลยอยากจะมา พาไปดูกันนะครับว่าไอ ad โฆษณาที่มันเด้งขึ้นมาเนี่ยแล้วเพื่อนพี่เซฟได้ถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยมันน่าลงทุนจริงไหมแล้วมันเข้าข่ายหลอกลวงหรือเปล่านะครับยังไงก็เดี๋ยวไปรับชมกันในคลิปนะครับ มาครับก่อนอื่นเลยนะ เราเข้ามาที่ Facebook นะครับแล้วเราก็ไปที่ ad ตัวนั้นนะครับที่เด้งเข้ามา สังเกตง่ายๆเลยนะครับ ad ที่จะเข้ามาหลอกลวงคนเนี่ย จะใช้ข้อมูลที่ดูน่าเชื่อถือ ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับ เขาตั้งชื่อว่า Blue Kiss ไม่เข้าใจว่า Blue Kiss คืออะไรนะแต่ที่แน่ๆคือเขาเอาภาพแอบอ้างมาก็คือภาพของเซ็ตหรือตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยจุดสังเกตจุดแรกเลยนะบางคนเห็น ad โฆษณามา แล้วก็รีบไปสนใจกับเขาอันนี้น่ากลัวมากนะครับจริงๆแล้วเมื่อ ad เด้งเข้ามาเราสามารถที่จะเข้าไปเช็คดูหน้าเพจของเขาได้ว่าเพจมีความน่าเชื่อถือขนาดไหนเปิดมานานหรือยังมีผู้ติดตามเยอะไหม นะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้กรองดูได้นะครับว่าน่าเชื่อถือหรือเปล่านะ ต่อมาเดี๋ยวพามาดู ข้อมูลเนื้อหาในเพจของเขาก่อนดีกว่านะครับ เราขอเลื่อนลงไปคร่าวๆเลยนี่ตรงนี้เลยแนะนำตัวเขาเป็นตลาดหลักทรัพย์ตลาดที่ยั่งยืนเรื่องการเงินอ๋อดูน่าเชื่อถือนะ มีเพจเอเจนซี่โฆษณาด้วยแล้วก็ใส่ที่อยู่ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเข้าไปนะครับก็อยู่ในถนน รัชดาภิเษกนั่นแหละ นะครับใส่เข้าไปปุ๊บข้อมูลมีเบอร์มีอีเมลเรียบร้อยนี่สุดยอดครับเนื้อหาของเขาก็จะแชร์ข้อมูลเกี่ยวเรื่องของการลงทุนแหละครับ คำคมต่างๆนานานะ ต่อมาก็จะมีโพสต์เกี่ยวของคุณวิกรม ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องเอาคุณวิกรมเอาอมตะมานำหน้า พี่เซฟ ที่ไม่เข้าใจเพราะอะไรวะเพราะสังเกตมีหลาย ad มากเลยจะเอาคุณวิกรมขึ้นมาแล้วก็เป็นอมตะชวนลงทุนในหุ้นของกลุ่มอมตะทั้งนั้นเลยนะครับ ถัดมาก็จะเริ่มมีกิจกรรมนู่นนี่นั่นเดี๋ยวเราข้ามไปเลยแล้วกันนะข้ามไปจุดที่ไคลแม็กเลยแบบว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอวะ นี่ครับ เปิดโอกาสให้ลงทุนเริ่มต้นที่ 1,000 หน่วย เพียงหน่วยละ23 บาท หรือก็ประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับกำไร 5% ต่อสัปดาห์ ป๊าด 5% ต่อสัปดาห์พระเจ้าช่วยกล้วยทอด สุดยอดนะโอ้โหแอดนี้มันยิงไปสนุกสนานแน่นอนนะครับ ดูง่ายๆคนถูกใจ28คนมีความเห็น1คน อันนี้ก็ ไม่น่าเชื่อถือเป็นอย่างยิ่งแล้วนะครับ ถัดมามีอีกเหมือนเดิมอันนี้เหมือนเดิมเหมือนเดิม นี่อันนี้คือพีคในพีคที่สุดเท่าที่เห็นมาแล้วนะ ตลาดหลักทรัพย์เปิดโอกาสลงทุนเป็นหุ้นส่วนแคมเปญใหญ่ลงทุนเริ่มต้น 1,000 บาทกำไรปันผล 10-20% ต่อ วัน โอ้โห โคตรเย้ายวนใจอ่ะ มันเป็นไปได้ยังไงครับ 10-20% ต่อวันเนี่ย คือไม่ต้องใช้ความโลภเข้าครอบงำนะ ใช้ความไม่รู้ ใช้ความอะไรเดีย พูดไม่ถูกจริงๆนะถ้าใช้ไม่รู้จะเอาคำอะไรไปเปรียบเลยว่า ถ้าใครเห็นแอดนี้แล้วสนใจแล้ววิ่งไปลงทุนกับเขาเนี่ย พี่เซฟก็อยากจะแสดงความเสียใจด้วยจริงๆเลยว่าถูกหลอกแบบ 1,000% ไปแล้วอะครับ เพราะพี่เซฟจะบอกอย่างนี้ว่า ในโลกของการลงทุนอย่างแท้จริงนะในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยอย่างจริงจังเลยหรือการลงทุนประเภทอื่นๆอสังหาริมทรัพย์ก็แล้วแต่ ความคาดหวังที่เขาอยากจะได้กำไรเนี่ย ย้ำนะครับกำไรต่อปี เขาคาดหวังอยู่ที่ประมาณแค่ 10% คุณได้เหนือ 10% เนี่ย คุณชนะตลาดคุณเหนือกว่าเกณฑ์มาตรฐาน แต่แอดตัวนี้บอกว่า 10% ต่อวันโอ้โหไม่อยากจะคิด ถ้าทำได้จริงนะไม่มีคนจนในประเทศนะครับ 10% ต่อวัน มันเยอะขนาดไหนเดี๋ยวพี่เซฟลองให้นึกภาพตามนะนึกภาพตามง่ายๆนะ สมมติคุณมีเงินสัก10,000ได้ 10% ต่อวันก็คือได้วันละพัน หมื่นเดียวนะได้ 10% ต่อวันเนี่ยวันละพัน10 วันคืนทุนน่ะ วันที่11นี่กำไรล้วนๆวันละพันเลยนะ ถ้ามันได้จริงๆเป็นไงสุดยอดไหมโอ้โหโคตรสุดยอดอ่ะ ก็เลยเป็นที่สรุปอย่างนี้นะครับว่า ถ้าไปเจอที่ไหนก็ตาม ชวนลงทุนแล้ว บอกชัดเจนว่ากำไรเท่าไหร่ ให้เชื่อไปเลยนะครับว่านั่นน่ะคือแอดหลอกลวงทั้งสิ้น ไม่มีใครกล้าการันตีได้นะครับว่าจะได้รับเงินปันผลหรือกำไรเนี่ยเท่าไหร่ต่อปี ถ้าเป็นการลงทุนอย่างจริงๆนะครับไม่มีใครหรอกครับก็เฮ้ยคุณมาซื้อหุ้นตัวนี้เลยยังไงอ่ะก็ได้ 10% ต่อปีชัวร์ นะก็ รีบเดินออกไม่ต้องไปเข้าใกล้นะครับถ้าใครแบบไปเจอโค้ชการเงินคนไหนกล้าพูดคำนี้นะ ไม่ต้องไปยุ่งเขา วิ่งหนีเลยดีกว่า โลกของการลงทุนนะครับมีวลีเด็ดอยู่วลีหนึ่งนะครับที่พี่เซฟฟังแล้วพี่เซฟชอบมากๆเลยเขาบอกว่าการลงทุนเนี่ย มันเป็นเรื่องง่ายๆมันไม่ยากมันเหมาะกับทุกคนที่จะเข้ามาลงทุนได้เพียงแค่คุณนำเงินของคุณมาซื้อทรัพย์ตัวนั้นแล้วก็ถือครองมัน แล้วก็รอปันผลรอผลประกอบการที่มันดีขึ้น นะครับแต่ การลงทุนนะครับไม่เหมาะกับคนมักง่ายครับ คำนี้ก็คือ การลงทุนมันง่ายครับ แต่มันไม่เหมาะกับคนมักง่ายที่คิดว่าเฮ้ยฉันไม่ต้องสนใจหรอกฉันมีเงินก็โยนเข้าไป แล้วฉันก็จะได้กำไรอย่างแน่นอน มันในโลกความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้น ดังนั้นนะครับทุกการลงทุนเนี่ยมันมีความเสี่ยง แต่ความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นมากหรือน้อย อยู่ที่เราวางแผนตั้งแต่ต้น ถ้าเราวางแผนตั้งแต่ต้นดีนะครับ มันก็ปลอดภัย โอเคเนาะ ส่วนวันนี้ที่พี่เซฟมาเตือนภัยนะขอบอกเลยครับว่าสรุปสั้นๆง่ายๆนะ อย่าหลงเชื่อแอดโฆษณาที่เด้งเข้ามาใน Facebook ในตอนนี้ที่ระบาดหนักมากไม่ว่าจะชวนทำงาน ไม่ว่าจะลงทุน ไม่ว่าจะอะไรต่างๆที่ปันผลได้เยอะๆนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆ โอเคครับก็พี่เซฟฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับให้ทุกคนระมัดระวังในการลงทุนนะครับเราอย่าเก็บเงินมาทั้งชีวิตกำเงิน1ก้อนมาเพื่อที่จะ ทำให้เกิด passive income แต่ไปลงผิดที่แล้วเราก็ขาดทุนและสรุปแล้วเราก็กลัวการลงทุนจนเราไม่กล้าที่จะนำเงินก้อนนี้หรือก้อนต่อๆไปไปลงทุนในที่อื่นๆเพื่อให้เกิด passive income นะครับอันนี้ก็ฝากไว้ให้กับทุกคนให้ระมัดระวังในการลงทุนและก็อย่าตกไปเป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพพวกนี้นะครับมันค่อนข้างน่ากลัวและใกล้ตัวเข้ามาทุกทีทุกทีนะครับอันนี้พี่เซฟก็ฝากไว้แล้วกันแล้วก็ถ้ามีเกี่ยวกับวิชาชีพ ในเรื่องของการลงทุนด้านอื่นๆอีกเซฟจะนำมาเตือนมาบอกกับทุกๆคนอีกครั้งแล้วกันนะครับสวัสดีครับ